อันนี้นะครับ เขาเรียกว่า เขาเรียกนมอะไรนะ
อะไรก็มะละอ่อน
มะละอ่อน แม่เพ็งแห่งบ้านทุ่งนะครับ
ต้องบอกกัน
พาไปให้เขาแลทั่วโลกกันเนี่ย อะไรอ่อนเนาะ
มะละอ่อน
มะละอ่อนไหนไรล่ะ
เปียกปูน
เออ เปียกปูน หนมเปียกปูนแม่เพ็งนะครับ แห่งบ้านเทือกเข็ด ตำบลทุ่ง อำเภอไชยาครับ ใครอยากกินนะครับ ต้องมาซื้อที่หลาดพุมเรียงนะครับ เช้าๆ หัวเช้าๆ หลาดพุมเรียงนะครับ
ที่ช่วยกันโอนเนี่ย
โอ้ งาม โอ้ย ร้อน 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 นี่คนกวนนะครับ นี่คนชงนะครับ คนนี้ชงไฟครับ คนนี้ผู้คุม คุมไฟอย่างเดียวครับ ไม่กวน <laughs> คนกวนอยู่นี่ครับ <laughs> อันนี้เขาเรียกคนใส่ไฟครับ ใส่ไฟ ใส่ไฟจริงๆ ได้ทั้งวันเลยเนี่ย แต่ว่าไม่กวน คนนี้ไม่กวน เฮ้ย คนกวน คนนี้กวนจริง กวนทั้งวันเลย ยังไงเริ่มเละเลย ต้องมาขายเนื้อเทียบแป้ง โอ้ จริงๆ แต่ขอไว้อยู่ เราเรียกว่าเรา นี่ครับ คนนี้คนกวน คนนู้นคนใส่ไฟเลยอะ คนใส่ไฟเหนื่อยเจ็ดเหงื่อแล้ว แต่ว่าคนกวนนี่ไม่เหนื่อยดี คนใส่ไฟเหงื่อไหลเลย คนใส่ไฟนะ คนใส่ไฟก็สำคัญนะ เออ คนใส่ไฟใส่ไม่เป็นไม้หมด หนมเปียกปูน ข้าวอะไรนะ ข้าวหมาก น้ำข้าวโพด เห็นหมดแหละ
มาใส่เลย ไม่ได้
เออ นี่แม่ค้าคนนี้ขายข้าวหมาก ขายหนมเปียกปูน ขายยานม ยานมอย่างหรอยเจ้าเนี่ย เออ ตอนนี้เปลี่ยนคนกวนนะครับ คนนี้เริ่มกวนแล้วครับ คนนี้เริ่มใส่ไฟแล้ว ต้องผลัดกัน นั่นเขาเรียกว่าหอบครับ นี่ถ้ากวนยานุ่มนี่นักว่านี้
มันไม่เป็นกันไม้นั่นหรอ
มันอะไรกวนไม่เป็นกับไม้ ตรงนู้นก็ใส่ไฟนะครับ แต่บนนี้ก็ต้องเปิดพัดลมใส่นะครับ ร้อนครับ อย่าเอาข้าวเคเร่งครับ เดี๋ยวโป่ง ตาหนึ่งกวนกี่นาทีนี่ ว่าง